อ่ะเรามาดูข้อ 10 กัน ข้อ 10 ให้ x และ y x y และ z เป็นจำนวนเต็มบวกโดยที่สองของสมการนี้ หาค่ามากสุดของ x และ y ทั้งหมดกำลัง z มีค่าเท่าใดอ่ะผมจะรีบเลยเนาะมา ข้อนี้เนี่ย ผมจะทำการแทนเลขไปเลย ถ้าส่วนใหญ่เขาจะเฉลย ถ้าเฉลยตรงๆเขาจะทำแบบกำหนดเงื่อนไข เฮ้ยนี้ต้องน้อยกว่า 230 นะ ตรงนี้แทนค่าไปปั๊บกำหนดน้อยกว่า 230 แล้วก็แก้หา แทนค่าไปเรื่อยๆจนกว่าแบบมันจะเกินเงื่อนไขอะไรเงี้ย แต่ผมจะทำการยังไงไหมผมจะทำการแทนเลย ผมบอกว่า ไอ้ตรงเนี้ยมันกำลังสองแล้วมันมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์เสมอถูกปะกำลังสองแล้วมันจะมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์เสมอ แสดงว่าตรงเนี้ยถ้ามันเกินสมมติว่าผมบอกว่า x กำลังสองมันเกิน230ไปแล้ว ไอ้ y กำลังสองบวก z กำลังสองอ่ะ มันก็จะเป็นแบบสมมติผมบอกว่านี่เป็น231ใช่ไหมมันจะเป็น y กำลังสองบวก z กำลังสองเท่ากับลบหนึ่งซึ่งกำลังสองแล้วนี้บวกบวกบวกเสมอบวกกันก็เป็นบวกเสมอ แสดงว่ามันเป็นไปได้มันเป็นไปไม่ได้ที่จะติดลบ แล้วก็เป็นศูนย์ไม่ได้ ก็คือบอกว่าตรงนี้เป็น230ก็ไม่ได้ แสดงว่าถ้าสูงสุดนะ แต่ตรงนี้ยังบอกไม่ได้ว่าเป็น x เป็น x y z เนาะบอกไม่ได้230เนี่ย ผมจะลองสุดถ้าต่ำสุดก็คือ2เป็น225ได้คือ15กำลังสองใช่ไหมผมจะเขียนในรูปของกำลังผลบวกกำลังสองก็คือ15กำลังสองใช่ไหมคือ225ขาดอีกเท่าไหร่ ขาดอีก5 5ถ้าเขียนในรูปผลบวกกำลังสอง5เกิดจาก4บวก1แล้ว4คือ2กำลังสอง1ก็1กำลังสองเนี่ย บวก2กำลังสองบวก1กำลังสองแล้วลองไปแทนดิ มันได้ไหม ถ้าเราลองแทนไปกำหนดให้นี่เป็น x สมมติให้นี้เป็น x ให้นี้เป็น y นี่เป็น z เราลองแทนดิ ได้ไหม ถ้าเราแทนนี่เป็น x ก็ได้ไหมคำตอบคือมันไม่ได้ ไม่ได้สักตัวแสดงว่า ใช้ไม่ได้ ถ้าผมลดลงมาเป็น14กำลังสองล่ะ14กำลังสองก็คือ196 196ก็เหลือเท่าไหร่เนี่ยเหลือเท่าไหร่วะ34แล้วไอ้34เนี่ย เราสามารถเขียนในรูปกำลังสองได้ไหมคำตอบคือได้34เกิดจาก25บวก9 25บวก9 25คือ5กำลังสอง9คือ3กำลังสองโอเค แล้วเราลองไปแทนในนี้ดิ เรากำหนดให้สักตัวหนึ่งเป็นกำหนดสุ่มไป เรามองออกไหมว่ามันไม่ได้ มันไม่ได้ ถูกปะมันไม่ได้แน่นอน ต่อไปถ้า14กำลังสองไม่ได้ ผมจะลดลงมาเป็น13กำลังสอง 13กำลังสอง13กำลังสองคือ169 1ยึดเป็น2คือ61 61เขียนในรูปสมการเอ๊ะเขียนในผลบวกกำลังสองสมบูรณ์ได้ปะ ผลบวกกำลังสองได้ปะ คำตอบคือได้61เกิดจาก25บวก36 25คือ5กำลังสอง36คือ6กำลัง สอง มันก็คือบวก5กำลังสองก็บวกอีก6กำลังสอง อ่ะหาดิ ได้ปะรอบนี้ได้ไหม ผมบอกว่านี่เป็น x นี่เป็น y นี่เป็น z ก็ไม่ได้ แล้วเห็นแล้วเรารู้จนเรารู้ได้ว่า i y เป็น5ได้ ใช่ไหมเอ้ยขออภัย y เป็น6ได้ ใช่ไหม3 6 18อันนี้ก็มาบวกกันใช่ไหมนี่เป็น x อันนี้เป็น z หรืออันนี้จะเป็น x z ไม่ก็อันนี้ z x ใช่ไหม13บวก5 5บวก13 13บวก5เห็นไหมตรงเป๊ะเลย ได้แล้ว ถ้าผมบอกนี่เป็น x z อันนี้แล้วนี่เป็น z อันนี้เป็น x อ่ะ ไอ x ลบ z ถ้าผมบอกตรงนี้เป็นนี้ใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็น ถ้าผมบอกว่า x เท่ากับ13 z เท่ากับ5มันก็จะเป็น13ลบ5ทั้งหมดกำลังเลย เดี๋ยวนะ อ๋อ y เป็น อ๋ออันนี้ y อันนี้ y โทษที ลืมก่อนอันนี้เป็น y ใช่ไหม y ก็6กำลังด้วย5อันนี้ x เป็น5 y เป็น10เอ้ย x เป็น เอ้ยเดี๋ยวโทษที อันนี้ x เป็น5เออ z เป็น13ถ้าเราได้แบบนี้มาปั๊บก็คืออะไร5ลบ6ทั้งหมด10กำลังด้วย13มันก็คือลบ1ทั้งหมดกำลัง3ก็คือลบ1ซึ่งมันไม่ใช่แล้ว เขาหา ค่ามากสุดก็คือค่านี้นี่เอง ทีนี้ถ้าคิดเลข13ลบ6ก็คือ7กำลัง5 7กำลัง5เท่าไหร่โอ้นี่ต้องคิดเลขหน่อย7กำลัง3คือ343ถ้าคูณ7ไปอีกก็เท่าไหร่เนี่ย3 4 28 2401ป่ะ2401แล้วคูณ7ไปอีก7 0 8 2 1 6 8 0 7 1 6 8 0 7จบ เนี่ยจบแล้วแทนค่าเร็วสุดเลย วิธีนี้เร็วสุดแล้ว ก็แค่นี้แหละข้อ10เนาะสงสัยอะไรก็ถามในคอมเมนต์ได้เนาะก็แค่นี้แหละครับสวัสดี